กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมเบนพิษณุนะครับผมฝากติดตามนะครับเพจ เบนเหรียญไทยกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีแบงค์50 บาทนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ จะมานำเสนอกับเพื่อนๆ FC นะครับอันนี้ก็ มีความพิเศษยังไงก็ต้องมาดูคลิปนี้กัน นี่ก็จะเป็นแบงค์ ที่ถูกผลิต ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 โดยแบงค์นี้นะครับจะมีความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ให้เพื่อนๆสังเกตจุดวงกลมสีขาวๆที่บริเวณด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นเป็นคล้ายๆลักษณะ ของพลาสติกใสๆนะครับ อันนี้ก็จะเรียกกันว่าแบงค์พลาสติกโพลิเมอร์นะครับ แต่แบงค์50แบบนี้นะครับถูกยกเลิกการผลิตไป นานแล้วนะครับ เนื่องจากว่านะครับ มีการชำรุดง่ายนะครับ แล้วก็ผุพังง่ายนะครับทำให้ ถูกยกเลิกการผลิตไปนะครับผม ลักษณะก็จะคล้ายๆกับแบงค์50นะครับ แต่ว่าจะมี แถบพลาสติกอยู่ที่บริเวณ ด้านขวามือนั่นเอง ด้านหลังนะครับ มาดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็มีปีพศนะครับ 2347 ถึง ปีพศ 2411 นั่นเอง ก็จะเป็นแบงค์ นะครับแบงค์50ที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้วก็เป็นแบงค์วาระนั่นเอง นะครับ ซึ่งใครที่รู้นะครับว่าแบงค์50วาระนี้นะครับเขาเรียกกันว่า แบงค์50วาระอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ดูที่แท็บ ฝั่ง ด้านซ้ายมือนะครับเป็นพลาสติกแบบโพลิเมอร์นะครับ ราคานะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับ แบบในคลิปนะครับ สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับ แบบอยู่ในถุงอย่างนี้เลย ไม่ยับไม่ยู่นะครับ ราคาก็เกินหน้าแบงค์ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ70 บาทนั่นเอง ซึ่ง นะครับแบงค์แบบนี้ก็ถูกผลิตเยอะมากพอสมควรนะครับ แต่ก็ถูกยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สภาพสวยๆนะครับณปัจจุบันนะครับก็มีราคาแล้วก็ หายากขึ้นทุกวันนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลอัปเดตนะครับ แบงค์50นะครับโพลิเมอร์ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ เพื่อนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ของเรานั่นเองเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวนะครับ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ